Yeah, yo, it all started on the block, hip hop trendsetters, the school of hard knocks in that attitude era. Yeah, I just wanted to be one of the best, holding the mic as I'm yelling out D-Generation X.
เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT Gamer กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Throne ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Throne ของผมเองนะ โอเค ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับ Throne นะ คือช่วงนี้แบบ สายเจาะเกราะระบาดมากเลยนะ กระสุนฟ้าเนี่ย คือแรงเวอร์เลยนะครับ late game นะ ไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรืออะไรนะครับ ก็ เขียนคลิปไปก่อนครับ สำหรับน้องที่ขอมาตั้งนานก็มาทำให้แล้วนะครับ ก็กดมาใน rank ประมาณ 20 กว่าดาวนะครับทุกคน พยายามดัน supreme นะตอนนี้ โอเค เจอทางด้านแบทแมน roam ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงนะช่วงต้นเกมเพราะว่า roam เราก็ไม่ได้มาคุ้มเราด้วยนะครับโอ้โห โดนทั้งดาวกระจาย โอ้โห ตาย เอาละครับก็มาต่อกันเลยนะ เลนกลางมีประเด็น รอดไหมนะเพื่อน เราก็เสีย first blood ไปนะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับสำหรับทอนนะ ทอนเนี่ยต้องเล่นใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ถ้า late game แล้วมันจะโหดมากเลยนะ สำหรับสายเจาะเกราะนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ จังหวะนี้ก็มาตีมังกรก่อนนะครับ เพราะว่าป่าเขาหายไปไหนก็ไม่รู้นะ ฟาร์มไหมครับ ต่อจากรองเท้าลด cooldown เนี่ยผมก็จะขึ้นเป็นทางด้าน Broken Spear นะ เป็นไอเทมเจาะเกราะสีฟ้านะครับ ซึ่งเดี๋ยวยังไงซาต้า เอ้าโดนดูด ulti ยิงไปแต่ไม่ตายนะครับ แบทแมนจังหวะนี้สไลด์ยิงสวยงาม ถือว่า solo queue ไปนะครับช็อตนี้ โอเค สำหรับไอเทม Broken Spear เนี่ยก็เป็นไอเทมเจาะเกราะแล้วก็เพิ่ม stack โจมตี 100 นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะสำหรับทอนนะ หรืออีกชิ้นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนั่นก็คือ Spear of Longinus นะครับทุกคนใช้ได้เหมือนกันนะ ก็จะคุ้มกว่านะครับ Spear of Longinus ก็จะคุ้มกว่า Broken Spear นะครับ ถ้าแบบเน้นยิงเรื่อยๆนะ แต่ Broken Spear เนี่ยคือนัดหนึ่งคือยิงไปเลยครับ ยิงไปคือแรงเลยนะ โอเค เลือดเรา นี่แน่ยิง ulti ยัดไปโซนให้เพื่อนนะครับ เพื่อนเลือดน้อยด้วยนะครับ แบทแมนเพื่อนยิงไม่ตายครับ ถ้าติด creep หลายๆตัวเนี่ยน่าจะร่วงแล้วครับแบทแมน พยายามยิงกระสุนฟ้าใส่แบบ ตอนแบบศัตรูอยู่รวมตัวกันนะครับมันจะแรงมากเลยนะครับ ช่วงต้นเกมก็ทนฟาร์มไปก่อนนะครับ เพราะว่าจำเป็นต้องมีของจริงๆนะ โอเค ก็ใส่ skin สีทองเลยนะเพิ่งไปสุ่มมานะครับโคตรเท่นะครับ ได้3สีเลย ถ้าส่วนตัวผมชอบใส่สีแดงมากกว่านะครับเท่ดีนะ โอเคครับพยายามเล่น carry เนี่ยพยายามเกาะป้อมนะครับทุกคนหรือ แท็กเลนก็ได้นะหรือว่าเอา creep ป่าก็ได้นะครับ ซึ่งเอาตัวเล็กนะแต่ยังไง flicker โยกจังหวะนี้ไม่ตายเว้ย นี่ ulti ยิงไป เลื่อนหมดนะครับขอกลับก่อนนะครับช็อตนี้ โอเคครับก็ตัดมาช็อตนี้นะ damage เริ่มเวอร์แล้วนะครับตอนนี้ ยิงกระสุนฟ้าไปซาต้าลด1ข้อนะครับ อย่างแรงนะครับทุกคน ถ้ายัดกระสุนฟ้าแล้วสไลด์ยิงคนแบบอยู่รอบๆกันเนี่ยโคตรเวอร์เลยนะ damage มันจะเวอร์มากเลยนะครับถ้าออกสายนี้นะ ปุ้ง ยิงไป ผมชอบเสียงกระสุนสีฟ้านะโดยส่วนตัวนะ มันแบบจิ้วจิ้วจิ้วดีนะครับ แต่ยังไงช็อตนี้สไลด์ไปเปิด ulti กันป้อม creep หมด ยังจะฝืนยิงอีกเหรอเพื่อนตุ่มตายหลับไปดิแบทแมน รอเพื่อนเปิด map ครับยิงซาต้าเขาไม่เลือกเรานะถือว่าโชคดีไปนะครับ โอเค double kill ฉันขอ triple kill ได้มายิงยิงโอเคสวยงามครับ triple kill นะช็อตนี้ ถ้าเล่นได้แบบนี้ทอนก็จะเกิดแล้วครับถ้าเล่นได้แบบนี้นะ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับเล่นพยายามแบบเกาะป้อมไปก่อนนะ เล่นชอนนะครับ เป็นไปได้ไม่ต้องออกจากป้อมเลยนะหรือว่าเดินอ้อม ฝั่งตรง buff เราก็ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะ โอเค ช็อตนี้ผมก็จะมาแท็ก creep ป่านะครับ เอาแต่ creep ตัวเล็กพอนะ โดนล้วงแตกไปดิ โอเคครับก็มาต่อกันเลยนะ โอเคฟาร์มไปก่อนครับ ซาต้าโดน ulti ไปโคตรเจ็บบอกเลย เดี๋ยวตีกลางก่อนนะครับแบทแมนมา flicker โยกไม่อยู่นะตอนนี้ ทำงานตายแน่ แกก็ดูดสวยเกินเพื่อน อ้าวแต่มีคนทิ้งเลนนะครับ เสียเลยนะเสียรัวๆเลยป้อมเรา ทั้งบนทั้งล่างนะครับ โอ้โหยิงช่วยไม่ได้ว่ะโดนดัก เล่นพยายาม save ไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนแจกก็ปล่อยเพื่อนไปนะครับ เน้นเอาตัวเราให้เกิดก่อนนะ เพราะว่าทอนเนี่ยมันสามารถเป็นความหวังให้ทีมได้นะครับ ในช่วง late game นะ ถ้าใครล้วงทอนไม่ตายเนี่ยคือเล่นยากมากเลยนะ late game หรือว่าขึ้นบ้านไม่ได้นั่นเองนะครับ ถ้าขึ้นบ้านไม่ได้เนี่ยอาจจะโดนทอนแบบใช้กระสุนฟ้ายิงตายหมดทีมก็ได้นะครับ ที่ผมเจอบ่อยๆนะ ค่อนข้างโกงนะ อย่างไงซาต้าวิ่งมาอย่างนี้ ulti โอ้โห เขา flicker ว่ะ ถ้าเขาไม่ flicker เขาตายนะครับ ยิงกดดันไปก่อนครับ ยิงไปอีกนัดนึง มาดิเปลี่ยนกระสุนไม่ทัน
An ally has been defeated.
ถอย รอก่อน skill ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated.
ถอยสู่กะ
โอเคครับ เขี่ยกลางต่อนะครับ ฝั่งเขาก็ตายไป2ตัวแล้ว แวน พยายามเล่นแบบกลัวๆพุ่มนิดนึงนะครับ เล่นแครี่นะ ถ้าไม่งั้นเราอาจจะโดนดักก็ได้นะครับ สังเกตจากลายเดินผมได้นะ ผมจะเดินแบบ ไม่ห่างจากรัศมีเพื่อนเลยนะ แบบไม่ห่างจากป้อมหรือไม่ไกลพุ่มนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีตัวโดดมายังไงก็ได้นะ ผมจะไม่ออกเลยนะครับ สังเกตดูดีๆนะ ยิงไป เห็นไหม มันมีคนดักอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่าเจอตัวล้วงค่อนข้างเยอะ นะครับ ถ้าเราโดนซาต้าบินใส่เราก็ตายแล้วครับ ถ้าเรายืนไม่ดีเนี่ย เห็นไหม อยู่ดีๆก็โผล่มาอีกแล้ว แบบไม่ปลอดภัยจริงๆนะ เจอพวกเนี้ย บอกเพื่อนฟาร์มไปก่อนนะครับ โอ้โห ดูดิ โอ้โห ตาย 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 โอ้โห เห็นไหมทุกคน แค่เราเดินไปแค่นี้เราก็ตายแล้วนะ ถ้ายิ่งไม่มีลมมาดูให้เนี่ย เล่นยากมาก ขอยิงสักทีนึงได้ไหม อันตียัดก็ได้ โอ้โห นิดเดียวว่ะ เสียดายจัด ไม่เป็นไรครับ มีเพื่อนทะเลาะกัน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยิงไปนะ ยิงไปนะ กลัว น่ากลัว รอจังหวะอย่างเดียวนะครับ
An enemy has been defeated.
โอเค ยัดกระสุนไป กันตายก่อนนะครับ มันน่าจะมีตัววิ่งมาแถวๆนี้ แต่ช็อตนี้ตีดัสเลเยอร์ช่วยเพื่อนก่อนนะครับ จะได้มี object ใหญ่ไว้ขึ้นบ้านนะ ยิงป้อมยิ่งไม่ค่อยได้อยู่ด้วย ยิงขอนัดหนึ่งได้ไหม ขอนัดหนึ่งได้ไหม โอ้โห เพื่อนตาย หนีเลยครับช็อตนี้ ปล่อยเพื่อนเลยนะ ถ้าเพื่อนเล่นขนาดนี้ ถ้าไม่พร้อมจริงๆก็อย่าไปเล่นนะครับ ปล่อยเขาตายไปเลยนะ เราเอาตัวเราแบบดีก่อนนะครับ กันตัวเองให้ดีก่อนนะ หรือว่าเห็นแก่ตัวไว้ก่อนนั่นเองนะครับทุกคน ถ้าเราเกิดเนี่ยเราก็มีโอกาสนะ เหมือนที่ผมบอกนะครับ ทอนเนี่ยมันพลิกได้เสมอนะ ตัวมันเวอร์มากเลยนะ เนี่ย ถ้าซาต้าวิ่งมาอย่างเงี้ย เขาอาจจะตายนะครับ ดักกระสุนไว้เลย ยิงไป2นัด 3นัด ยังไง แวน แบทแมน แบทแมน แบทแมนหาย แบทแมนหาย กลัวมาก เดี๋ยวยองเข้ามาก่อน ผมก็รอจังหวะ flicker ตลอดนะ เดี๋ยวขอกลับไปรีก่อนนะครับ อันตรายจัด น่ากลัวเหลือเกิน โอเค ถ้าเราได้ดาบแดงเราก็จะโหดแล้วนะ สำหรับเซตนี้นะครับ ถ้ายิ่งได้ธนูฟ้ามาอีก คือบอกว่าแบบบึ้มบึ้ม ตายทั้งทีมนะครับ ถ้าแบบคนยิ่งเยอะนะ ยังไงซานิด ขออีกนัด ขออีกนัด ตุ่ม โคตรแรง นี่แหละครับ คือพลังของจริง อย่าให้ทอนถึงเลทนะบอกเลย ถึงจะ nerf มาก็ไม่เหมือน nerf นะครับ เหมือน buff มากกว่านะ แบบถ้ามันได้ยิงอ่ะโคตรน่าเกลียดเลยนะครับ รอจังหวะอย่างเดียวครับ รอเขาบุกมาดีกว่านะครับ ถ้าไม่งั้นเราจะโดนอ้อมจับแบบนี้นะ นาน แบทแมน แบทแมนมันไปไหนแล้ววะ กลัวแล้วกัน ยิง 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 3นัด flicker โยก ulti ไม่โดนว่ะ ถ้าเราไม่ flicker เนี่ย เราอาจจะโดนทุบหัวตายนะครับ เมื่อกี้ ระยะมันวิ่งถึงนะ ยิ่งช้านิดยิ่งวิ่งเร็วอยู่นะครับ พยายามแบบ flicker ก่อนศัตรูจะมาถึงตัวนะครับ แนะนำนะ ถ้าเขาวิ่งมาเรา flicker เลยนะครับ เพราะไม่งั้นเราตั้งตัวไม่ทันนะ ถ้าเขาได้จ่าย skill มาแล้วเนี่ย เพราะว่า skill มันล็อกเป้าหมายนะครับ ก็หลายๆตัวด้วยนะ ถ้าเจอตัวล้วงหลายๆตัว ก็แนะนำให้รีบ flick เลยนะครับ ถ้าเห็นเขาแบบวิ่งมานะ แต่ก็ flick ให้ดูตามมาตาเรือด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า flick มั่วนะ กรณีที่แบบว่าเขาไล่เรานะครับ หรือว่าเราจะโดน set up นะครับ ประมาณนี้นะ เอ้า ดึงสวย สไลด์ยิงสวยงาม ได้แวนอีกตัวหนึ่ง ปุ้งปุ้งปุ้ง โอเค double สวยครับ สกอร์เดี๋ยวว่าค่อนข้างทำได้ดีนะเกมนี้ ใส่ skin ใหม่แล้วส่งพลังไงล่ะ สีเหลืองของฉัน เดี๋ยวคลิปหน้าใส่สีแดงนะครับ ชอบสีแดงนะ ยิงไป ยิงไป หมวกสีขาว โคตรเท่ รู้สึกรวยเลย ใส่ skin เนี้ย รู้สึกรวยเลย ปึ้งหนึ่งข้อโคตรแรงปึ้งปึ้งปึ้งเห็นไหมทุกคนแรงไหม ได้ธนูแล้วธนูสีส้มงั้นหรือ เนี่ยจังหวะนี้คือเข้าตายหมดแน่เนี่ยโคตรเวอร์ดูยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ MVP นะครับทุกคน โอเคครับ อ่าฮะเกมนี้เราก็ได้เป็นที่1ด้วยนะครับทุกคน Triple Kill เลยนะ damage 26% นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT Gamer ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน